สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กิน ปลานะคะ กินปลาแซลมอนกับปลาอาอิโต้นะ <laughs> ใช่อิโต้ไหมนะน่าจะใช่แหละนะ ปลามาหินะคะ นี่ แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะ หลายอาทิตย์เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอาหาร จืดๆแบบนี้นะคะทุกคน อืม นี่นะคะ วันนี้ขี้เกียจใช้มือ อืม อันนี้ เอาไปแบบ ย่างบนกระทะไม่ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันติดกระทะเนาะ นี่ ใช้ช้อนก็ยัง เอามือช่วยจับอยู่ อืม มีผัก ผักสลัดนะ อืม แล้วก็มีเห็ดต้ม มีเห็ดต้ม กินน้ำเยอะเวลากินข้าว อืม กินกับน้ำพริกน่าจะอร่อย เหมือนเก้าอี้มันไม่ตรงยังไงไม่รู้ อืม ก็ยังชั่ว อืม นี่นะคะป่า วันนี้ปลา สามร้อยกรัมนะคะ ปลาสามร้อยกรัมข้าวร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบกรัม อร่อยค่ะ อร่อย อาหารคลีนก็แซ่บได้อยู่นะคะอืม กินไปสักพักหนึ่ง มันจะชินนะคะทุกคน มันชิน มีกระดูกนิดนึง อืม จบ ใส่ขาด้วย ช่วงนี้ที่นี่ก็หนาวมาก หนาวนะ อีกประมาณ เดือนนี้พ้นไป วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือน มีนานะคะก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลินะ ก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อย เหลือแต่ปลา อืม ปลานะคะ ปลาสีขาว เป็นปลาเนื้อขาว ข้าวน้อย กินกับเยอะๆ อืม จะแปดนาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะนั่งกิน ให้หมดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ